ปีเตอร์ชิฟเตือนข่าวร้ายสำหรับนักลงทุน Bitcoin อี ที เอฟ กำลังจะเกิดขึ้นครับ ปีเตอร์ชิฟครับนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ชื่อดังได้ออกมาเน้นย้ำว่า Bitcoin ได้แพ้ทองคำในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลจากชิฟครับระบุว่ามูลค่าของ Bitcoin ลดลงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองครับ สิ่งนี้ทำให้เขาเตือนนักลงทุนที่หันมาถือ Bitcoin อี ที เอฟ แทนทองคำ อี ที เอฟ นะฮะว่าสถานการณ์กำลังจะเลวร้ายกว่านี้ครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับราคาของ Bitcoin ได้ร่วงลงมาจาก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์เหลือเพียง หกหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์นะครับซึ่งร่วงลงมามากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การร่วงของราคา Bitcoin เกิดขึ้นจากการพุ่งของราคา Bitcoin อย่างรุนแรงครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยราคาของ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นมาเกือบ ห้า เท่าจากระดับต่ำสุดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สู่จุด all time high ที่ระดับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ในช่วงกลางเดือนมีนาคม แม้จะมีการปรับฐานในช่วงนี้แต่นักวิเคราะห์บางคนกลับมองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของตลาดกระทิงที่ใหญ่กว่าครับ ขณะเดียวกันครับนายจูริโอ โมเรโนครับจาก CryptoQuant ก็ได้สังเกตเห็นความต้องการ Bitcoin ที่ลดลงครับ โดยลดเหลือ สองหมื่นสามพัน Bitcoin ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ซึ่งเขาได้คาดการณ์ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ Bitcoin ราคาร่วงลงมาในปัจจุบันนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจลงทุนในเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกเนี่ย เอ่อนักลงทุนในตลาดที่เป็นตลาดเก่าอย่างตลาดหุ้นนะฮะที่เพิ่งจะหันมาสนใจในเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนในตลาดหุ้นเนี่ย อย่างแรกอาจจะยังไม่ได้มีความเข้าใจในตัว Bitcoin อย่างแท้จริง และมองว่ามันเป็นเหมือนกับทองคำหรือมองเหมือนเป็นกับหุ้นตัวหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า การขึ้นลงของราคา Bitcoin เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วโดยโดยธรรมชาติครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ มันไม่ใช่ ราคาที่แท้จริงอยู่แล้ว มันยังเป็นช่วงแรกๆของ Bitcoin ซึ่งโอเคมันก็ไม่ใช่แรกมากๆ แต่มันเป็นช่วงของการยอมรับมากขึ้นในช่วงแรกๆ ราคาเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเป็นเรื่องปกติครับ ดังนั้นถ้าคุณมอง Bitcoin เป็น store of value เหมือนทองคำเป็นตัวเก็บมูลค่า คุณจะไม่ได้สนใจในเรื่องของราคาที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในเวลานี้ครับ ดังนั้นการลงทุนใน Bitcoin จึงไม่ควรจะเป็นการลงทุนในแง่ที่ โฟกัสไปที่แค่กำไรระยะสั้น หรือมองแค่ ขึ้นลงช่วงหนึ่งแล้วก็ทำกำไรกลับไป ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะคำถามที่น่าต้องถามตัวเองตลอดเวลานะฮะในอนาคตก็คือว่า ในวันที่ Bitcoin มันกลายเป็น สินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงมากๆหรือเป็นมาตรฐานของโลกใบนี้ได้สักวันหนึ่ง นะครับคุณมีมันหรือเปล่า คุณยังคงถือมันไว้หรือเปล่า หรือสมมติว่าถ้ามันเป็นไม่ได้จริงๆ แต่ในระหว่างทางนั้นมันราคาสูงมากๆ สูงก่อนที่มันจะหายไป คำถามคือคุณมีหรือเปล่า นะครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกณเวลานี้ คนค่อยๆหันมาสังเกตเห็นมันมากขึ้น ยอมรับมันมากขึ้น ถือครองมันมากขึ้น Bitcoin มันไม่ใช่แค่ สินทรัพย์ฉาบฉวย หรือตัวเก็งกำไรเท่านั้น ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรในเรื่องของ Bitcoin ครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เต็มที่เลยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยกับ BitcoinCrazy นะครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันแบบนี้ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ THAITOWN Channel ครับ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยครับผม support กันได้ง่ายมากครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทุกคลิปที่คุณชอบนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกัน แล้วก็สามารถเติมใจผมผ่านทาง True Money Wallet ด้านข้างนี้ที่เห็นอยู่นะครับ สแกนได้เลยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นปุ่มจอยข้างล่างนี้ใต้คลิปนะฮะ ก็สมัครเป็น member รายเดือนได้ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรช่างหัวมัน True Money นะครับผม และที่สำคัญครับ ใครอยากเทรด cryptocurrency แต่ไม่รู้ใช้บริการเจ้าไหนดี ผมแนะนำครับ ใช้บริการนี่ฮะ Bybit ครับ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดตอนนี้ นะครับ ใช้งานง่ายปลอดภัยแล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายเลยนะครับผม ก็สมัครได้ครับ ได้รับ reward ด้วยได้ส่วนลดต่างๆด้วยผ่านทาง คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวก คิว อาร์ Code เลื่อนลงไปใต้คลิปมีลิงก์ให้กดสมัครได้เลยเช่นกันนะครับผม วันนี้ขออภัยด้วยที่เสียงไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ BitcoinCrazy ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ